หนึ่งในคำถามคลาสสิกที่ปรึกษาเข้ามาใน Club Gig เยอะมากที่สุดเลย อยู่ดีๆผู้ชายมันหายไป คำถามตรงนี้ผู้หญิงจะพยายามถามว่าตกลงแล้วเนี่ยเวลาผู้ชายคุยคุยกันอยู่ดีๆนะครับแล้วอยู่ดีก็หายเฟดหายไปเลยติดต่อไม่ได้ไลน์ไม่ตอบโทรไม่รับนะครับอยู่ก็หายไปนะหายไปจากโลกมนุษย์ใบนี้มันหมายความว่าอย่างไรแต่ผู้หญิงส่วนมากจะทำไมครับพยายามจะไปดักไปคุยไปเจอจะไปเคลียร์จะต้องทำให้รู้เรื่องให้ได้นะครับจริงๆแล้วผมบอกเลยการกระทำสำคัญที่สุดนะฮะการกระทำที่เขาทำกับคุณอย่างเช่นอยู่ดีเขาบล็อกสายหรือว่าไลน์ส่งไปไม่ read ไม่อะไรไม่ตอบไม่อะไรแล้วก็หายไปเลยไม่ใช่แค่แบบสิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงนะเพราะบางทีเขาอาจจะมีธุระอะไรบางคนหายไปแล้วครึ่งเดือนบางคนหายไปสามสิบวันผู้หญิงก็เกิดความรู้สึกคาใจคาใจอยากจะเคลียร์อยากจะเคลียร์อยากจะเคลียร์ผมบอกได้เลยไม่มีอะไรต้องเคลียร์เขาการกระทำเขาชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการจะทิ้งคุณนะครับคนรักกันไม่มีใครหรอกที่จะหายหัวไปเกินสองวันหรือสามวันนะฮะจริงๆวันเดียวนี้ก็แย่แล้วเพราะสมัยนี้เทคโนโลยีเราแทบจะติดต่อ ไลน์ call วิดีโอคอลกันได้ตลอดเวลานะครับดังนั้นถ้าหายไปจะต้องมีเขาเรียกว่าเหตุผลอันฟังแล้วเชื่อได้จริงๆนะครับไม่ใช่ประมาณว่าแบบที่ผมหายไปสามเดือนเพราะว่าผมไปค้นหาตัวเองอยู่อันนั้นเลอะเทอะนะครับมันไปคุยมันไปคุยกับคนอื่นนะ นิสัยสันดานของผู้ชายผมบอกไว้เลยหนึ่งอย่างจำไว้เลยว่านะครับผู้ชายขี้เกียจเคลียร์นะครับการที่คุยกับผู้หญิงสักคนคนหนึ่งแล้วอยู่ดีๆไม่เราไม่ได้จริงใจกับเขาแล้วก็เดินไปเจอผู้หญิงใหม่อีกคนแล้วก็พอเราไปกับผู้หญิงใหม่อีกคนแล้ว สิ่งที่ผู้ชายขี้เกียจที่สุดเลยคือต้องกลับไปนั่งเคลียร์คนเก่านะฮะเพราะการเคลียร์คือต้องไปนั่งตอบคำถามอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแล้วก็ผู้หญิงก็จะถามรักไหมแล้วทำไมทำแบบนี้มันเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้ผู้หญิงคนเก่าหรือว่าคนที่เราที่ผู้ชายจะหายหัวไปเนี่ยไม่ได้มีคุณค่าอะไรในชีวิตเขาแล้วดังนั้นวิธีง่ายสุดก็คือหายหัวไปเลยนี่คือสิ่งที่ผู้ชายใช้นะครับดังนั้นถ้าคุณเจอผู้ชายหายหัวไประยะเวลาสิบครึ่งเดือนเดือนหนึ่งหายไปแล้วไม่ติดต่อไลน์ไม่ทักไม่ได้ตอบมันชิ่งแล้วนะครับไม่ต้องพยายามนั่งคิดว่าคาใจ จะต้องกลับมาเคลียร์กันให้รู้เรื่องมันไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามัวคุณมัวแต่คิดว่าสักวันหนึ่งต้องมาเคลียร์ให้รู้เรื่องเนี่ยครับคุณกำลังหลอกตัวเองแค่ดูจากการกระทำถ้าเขาหายหัวไปเขาไม่เห็นค่าเรานะครับทักไปไลน์ไม่ตอบนะครับหรือว่าไม่มีเหตุผลอะไรดีๆมานั่นแสดงว่าเขาไม่เห็นคุณค่าคุณ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องไปนั่งเคลียร์กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าเราครับ